ครับก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับที่มาที่ไปจริงๆแล้วมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็มีการศึกษาวิเคราะห์ในเรื่องของจุลินทรีย์มา ค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วนะครับก็จะมีหลายแบบหลายอย่างนะครับแต่ว่าที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นลักษณะของจุลินทรีย์ที่มีลักษณะที่เป็นสีแดงนะครับ สาเหตุที่ชื่อว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เพราะว่า เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงที่มีแสงนะครับ หลักการใช้ของ ทาง ญี่ปุ่นนะครับของเขาก็คือ เมื่อนำจุลินทรีย์ชนิดนี้มาใช้นะครับจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 30% นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำนาข้าวซึ่งก็เหมาะสมเกษตรกรไทยนะครับจะทำให้เมล็ดข้าวนั้นสามารถที่จะ มีเขาเรียกว่าทำให้เมล็ดข้าวนั้นโตขึ้น2เท่านะครับและก็ จะทำให้ลดการใช้ปุ๋ยได้ถึง 50% นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะไปทำให้รากของพืชหรือว่ารากของข้าวนะครับสามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำให้ดินตรงนั้นเนี่ย ไม่ร่วนซุยนะครับสามารถที่จะทำให้รากของต้นข้าวนะครับรวมถึงพืชอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ต้นข้าวนะครับ ดูดซึมสารอาหารไปหล่อเลี้ยงแล้วก็ สุดท้ายจะทำให้ผลผลิตของเกษตรกรครับเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นประโยชน์ที่บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันคืออะไรยังไงอาจจะเคยได้ยินทั่วไปว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็อาจจะยังไม่เคยรู้หรือบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินมาเลยนะครับแต่ประโยชน์ของเขานี่ค่อนข้างที่จะมากมายนะครับ เมื่อเรานำไปฉีดใน พืชผลทางการเกษตรนะครับจะทำให้ ใบของเขานี่เจริญเติบโตขึ้นนะครับสามารถที่จะสังเคราะห์แสงในการที่จะสร้างอาหารได้เร็วขึ้นนะครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับก็จะมีการนำไปทดลองครับโดยใช้กับต้นมะเขือเทศนะครับต้นด้านขวานี้จะ ไม่ได้ใช้นะครับส่วนต้นด้านซ้ายนี้จะได้ใช้ก็จะเห็นว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรครับเปรียบเทียบกับดินเหมือนกันรดน้ำเหมือนกันปุ๋ยเหมือนกันนะครับแล้วก็ปลูกพร้อมกันนะครับอันนี้คือลักษณะของการใช้ในเรื่องของต้นมะเขือเทศต่อไปก็จะเป็นต้นพริกครับ เราก็จะนำไปใช้กับต้นพริกที่ต้องบอกว่าเหมือนจะไม่รอดแล้วนะครับ เมื่อเราได้ฉีดพ่นไปนะครับก็จะปรากฏว่าใบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกหน่อออกมาได้ดีนะครับและก็เกิด การ เจริญเติบโตได้เห็นได้ชัดนะครับก็เลยมีการนำจุลินทรีย์ชนิดนี้เนี่ยมาใช้ทางการเกษตรอย่างแพร่หลายนะครับ อัตราส่วนในการใช้นะครับก็100 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็หรือว่า1ต่อ200นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็น ทางลำต้นทางกิ่งทางใบก็ฉีดพ่นลงไปเพื่อที่จะให้พืชของท่านได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการฉีดลงดินน่ะจะทำให้ดิน ร่วนซุยนะครับสามารถที่จะทำให้รากของพืชเนี่ยเข้าไปอาหารได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการฉีดใบลำต้นกิ่งพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับก็ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับก็จะทำให้ใบของเขาเนี่ยเปลี่ยนแสงให้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอาหารได้ในที่สุดนะครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่จะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราครับที่จะมีผลดีต่อชาวเกษตรทุกๆท่านนะครับวันนี้ ความรู้ในเรื่องของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คงจะมีเพียงเท่านี้ท่าน